ขอบคุณค่ะ
พี่ตอม
อะไร
นู่น พ่อกับพี่เจนเขามาที่นี่ทำไมอ่ะ
คุณเจนมารู้จักร้านนี้ได้ยังไงครับ
เป็นร้านดังใน TikTok ค่ะใครๆก็รู้จัก แล้วมันไกลขนาดเนี้ยคุณชัดไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีคนรู้จักของคุณชัดมา สองวันนี้เจมีความสุขจังเลยค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เห็นปะ
เห็น เอาไงดีเนี่ย
พี่เจเป็นชู้กับพ่อเหรือพี่ตอม
จากที่เห็น ก็น่าจะใช่อ่ะ
งั้นเราบอกแม่ดีไหม แม่รู้แม่จะได้รีบจัดการไง
บอกไม่ได้นะตอง เรื่องมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้
จะไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะเขาจูบกันขนาดนั้นนะ บอกแม่กับพี่ตอมนะแม่รู้แม่จะได้รีบจัดการไงบอกแม่นะบอกแม่เลยนะ
ตองหยุด คือพี่กำลังคิดอยู่อ่ะ อย่าเพิ่งกวนได้ไหม
เฮ้ย แม่โทรมา
เฮ้ย ตองอย่าเพิ่งบอกแม่ดิ
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งบอกเลย อย่าเพิ่งบอก
สวัสดีครับแม่
เป็นไงบ้างทำกิจกรรมที่โรงเรียนเหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดนึงครับ
แม่ตั้งโต๊ะอาหารไว้ให้อ่ะเผื่อหิว
ตองขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ
ตอง
ตองเพิ่งทะเลาะกับเพื่อนมานะครับเลยอารมณ์ไม่ค่อยดีเดี๋ยวตองดูน้องให้เอง
แล้วนี่ไม่กินจริงๆเหรอ
ตอมโทรบอกแม่แล้วไงครับ ว่ากินกับเพื่อนมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นตองไปดูน้องเถอะนะ เครียดเรื่องเพื่อนขึ้นมาเดี๋ยวจะป่วยไปอีก
ครับ
ยังติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกัน ไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป